ถูกปะ แต่ที่มันยากอ่ะ เพราะผมไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วไง อีกเดือนสองเดือนผมก็ย้ายไปเลยแล้วอ่ะ แต่ถ้าเนยมีใหม่ พี่ก็จะ ไม่ พี่ก็เสียใจแหละ แต่พี่ก็จะไม่ เป็นห่วง
ไม่ได้มาส่งเหรอ
พี่เคยคิดจะทำเนยท้องด้วยนะ ไม่อยากให้เขาไปไหนอ่ะ อยากให้เขาอยู่กับเราอ่ะ เป็นครอบครัวอะไรเงี้ย แต่พี่ทำไม่ลงอ่ะ เพราะว่าการที่เราจะมีลูกกับใครสักคนมันต้องออกมาจากความรักอ่ะ มันไม่ใช่ความต้องการ ของเราฝ่ายเดียวอ่ะ เข้าใจปะ อ่ะที่จริงผมเอาเนยอยู่หมัดได้นะ ก็คือโดยการแบบทำเนยท้องอ่ะ ทำเนยท้องอ่ะ ก็จบแล้ว แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำนะ แค่ความคิดผมยังเหี้ยเลยเห็นไหม ผมอยากได้เขามา แต่ไม่ได้ถามเขาเลยว่าเขาอยากได้ผมกลับหรือเปล่า เอาเป็นว่าแค่นั้นแหละ ก็คือผมรักเนยเสมอ อย่าคิดว่าผมไม่รักนะ แต่ผมก็จะพยายามทำใจแหละ เพราะว่าผมก็มีงานของผม ฝนตกด้วย บรรยากาศดีดี คือพี่เคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะรู้ปะ เลิกกันเนยวัน ประมาณ 2-3 วันพี่จะผูกคอตายอ่ะ
ไม่ครับ
พูดได้ไหมวะ ช่องจะบินไหมเนี่ย พี่เคยคิดจะผูกคอ แล้วเนยเข้ามาในรหัสเฟซ แล้วเห็นพี่ลงรูป ก็เลยไปบอกพ่อ อย่าทำตามนะ ไม่ดีนะครับ เนยไปบอกพ่อ <coughs> พ่อก็มาช่วยพี่ทัน ช่วยทันหมายความว่าแบบ พี่แบบ พี่ไม่ได้ทำให้พ่อเห็นว่าพี่กำลังทำอะไร แล้วครั้งที่สองตอนที่พี่ไปบ้านเนยอ่ะ ไปง้อเนยถึงบ้านอ่ะ แล้วเนยบอกว่า อยากใช้ชีวิตใหม่ พี่ก็รับไม่ได้ เพราะว่าพี่ตั้ง เชื่อไหมว่าบ้านที่พี่ซื้อที่เลยอ่ะ พี่วางแผนว่าแบบ พี่จะอยู่กับเนยอ่ะ แต่พี่ต้องอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ เข้าใจลงปะ สร้างมาด้วยกันแท้ๆอ่ะ พี่อยากทำให้มัน เป็นจริงด้วยแต่มัน พี่เคยคิดด้วยซ้ำว่าเนยจะมาหาพี่บ้างอะ พี่ไปหาเนยไม่ได้อะพี่ไม่รู้ที่อยู่เนยอะ พี่ไม่รู้ที่อยู่เนยเนยไม่บอกที่อยู่พี่นั่นก็หมายความว่าเนยไม่ต้องการพี่แล้ว พี่ก็ได้แต่หวังว่าแบบ ถ้าพี่หลับไปแล้วจะมีเนยมานอนข้างๆแค่ฝันไงแค่ฝันไปเข้าใจไหม <laughs> ทรมานน้อง พี่บอกเลย ยิ้มสิทุกคน จะเครียดทำไม ยิ้มหน่อย
กันแล้วเหรอ หลังบ้านเลยนะคะ
พี่รักเนยนะรู้เปล่า ไม่ได้โกหกนะ ผมขอโทษนะที่ ผมชอบทำคลิป แบบหลอกคนดูอะ ต่อไปนี้ผมจะไม่หลอกคนดูแล้ว เพราะว่ามันมีผลเสียตรงที่ว่าพอมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันดัน ไม่มีใครเชื่อ
เอาถ้วยวางไว้เดี๋ยวป้าเก็บเอง
แล้วมันก็จะกลายเป็นการทำซ้ำไปซ้ำมาว่าแบบ แกล้งทำไมเลิกปั่นกระแสได้แล้วทั้งที่ผมก็เจ็บของผมอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้คือผมยังทำใจไม่ได้นะ ผมเลยต้องบล็อกเนย อนาคตข้างหน้า ถึงแม้ว่าเนยจะมีแฟนใหม่ ไปแล้วผมจะรอจนกว่าเนยจะหายโกรธ ถึงแม้ว่าเนยจะมีแฟนใหม่แล้วผมก็จะ ลองทักไปถามอีกครั้งหนึ่งว่า จีบได้ไหม ทุกคนว่ายังไง
ร้อนเยอะ
ถ้ามันผ่านไปนานแล้วแล้วผมทักไปจีบ ผมจีบได้ไหม ปล่อยเขาไปเหรอ เอาจริงนะผมปรึกษาใครไม่ได้เลยอ่ะ ผม ปรึกษาใครไม่ได้เลยจริงๆ ผมได้แต่หวังว่าเนยจะแบบ คิดว่าแบบ แต่เขาอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วอะ โอเค ไม่มีอะไรหรอก แค่นี้แหละ skin เท่ไหม